สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ที่เราอยู่อุบลนะคะ อยู่โขงเจียมเนาะ วันนี้เราจะใช้เดี่ยวนะคะกับคุณยายนะคะ เราจะไปพาคุณยายไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่นะคะ ส่วนเสียนกกับลูกแล้วก็ทิ้งไว้บ้านนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ไปรับพี่สาวนะคะ พี่สาวขึ้นเครื่องมาจากกรุงเทพเนาะ ลงสนามบินอุบลนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปรับที่อุบลนะคะ เดี๋ยวพี่แกต่อรถมาที่พิบูลมังสาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกัน คือไม่อยากให้ช่างนกขับรถนะ เพราะว่า ให้แกดูลูก ถ้าเราไปหมดนะ ลูกก็ต้องไป ไม่อยากให้ลูกไปด้วยนะคะ ก็เลยลูกไว้บ้านกับช่างนกนะคะ เพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยหลีกเลี่ยงให้ลูกไม่พบปะผู้คนที่เยอะแยะนะคะ เราก็เลือกที่จะไปแทนเนาะ เพราะว่าไม่ไกลนะคะ จากบ้านโบไปนู่นก็ประมาณ 30 กิโล ถ้าลูกไปมันก็คนเยอะเนาะทุกคนในโลตัสอะไรประมาณเนี้ย คนมันเยอะนะคะ เดี๋ยวโบขับรถก่อนนะคะ แป๊บนึง เราก็จะไปรับยายกันนะคะทุกคน ไปรับยายก่อน แล้วเราไปเจอกันที่โลตัสดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการขับรถ อีกอย่างรถก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แอบร้ายหรือว่า บอกว่าลงบ่ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ซื้อ นี่คุณยาย ซื้อของเจ้าเบิ้งสุดแล้วมาน้ำข่อย ข่อยแต่งตัวออกสีงาม ใส่ผ้าถุงว่าแต่ว่าเงินถุงในถุงเราเป็นหมื่นนะพี่น้อง ในเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ของโบก็ได้ขนมไปให้เด็กๆนะ เพราะว่าบ้านโบเด็กเยอะ ก็ของจิปาถะไปให้แม่นะคะ ของใช้ในครัวเรือนเนาะ อันนี้เราเมื่อกี้เราอยู่โลตัส อันนี้เรามาบิ๊กซี่ค่ะ มื้อนี้ล่องหนอยู่พิบูลนะคะ มื้ออื่นอยู่ไสอยู่นา <laughs> พรุ่งนี้ไปนานะคะ ต้องถามหานะคะ เฮาสิไปแอวนะคะ เพราะว่าเฮาบ่เคยเข้าบิ๊กซี่จักเที่ย อยู่สุรินทร์ก็บ่เข้าเด้บิ๊กซี่ ลองไปเข้าเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าสิมีหยัง บ่ซื้อนะคะ ไปย่างมื้อจะซื้อ อุ้ย บ่ว่าบ่ซื้อจังได๋ KFC นั่นน่ะ <laughs> กิน KFC พี่น้อง
ไป
มากับเสีย มากับใจนะ ใจใหญ่ เรามาเดินรอ พี่สาวเรานะคะ เครื่องออกแล้วอาจารย์ รอแต่ให้มาลงที่นี่นะคะ
ฉันก็ใส่ชุดไปเลี้ยงงัวฉันนี่แหละ
ยังกันนะ
ฉันก็ใส่ชุดไปเลี้ยงงัวนี่แหละ
สันก็ใส่สูทไปเลี้ยงงัวสันนี่แหละ
เลี้ยงงัวกับชุดนี้
ไปเมืองกับสูทนี่วะ
เออ เขาบอกตามไปก็บอกไปใจ
เราจะเข้าไป มาเบิ่งว่าราคาสิซ้ำกันบ่แต่ว่า ฮะ บิ๊กซีค่ะบิ๊กซี ว้าย ก็จะใส่พญโลเดี๋ยวนี้เนาะ พาคุณยายมาช้อปปิ้ง เป็นสายตา คือตาหักแท้ คนก็เยอะนะคะ ไม่ว่าห้างไหนห้างไหนคนก็เยอะ รองเท้าสวยน่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่มารอ คนมาจากกรุงเทพแล้วนะคะ ที่แรกบอกว่าให้ถ่ายอยู่บิ๊กซีนะคะ เปลี่ยนแผนค่ะ รถเพื่อบ่จอดนะคะ มาจอดถ่ายอยู่ ข้ามคอสะพานนะคะ แถวแก่งสะพือ โอ้ลมดีดีวีวีเลยแหม
ไปรับ
ดูสะพาน สะพานค่ะแม่น้ำมูลค่ะ ดูนะคะ รถเยอะมากบ่แม่นรถคันนี้บ่ล่ะ บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
<laughs>
เรื่องที่ลงมาแม่นบ่ตัว
มันจอดนี่ก็สิบ่แม่นบ่เนาะ มันสิขับไวเติบอยู่ซั่นเนาะ จะว่าอยู่บ่ เรามารอลุ้นรถคันนี้กันนะคะ เอามันบ่เข้าเฮ้ย
ว่าทั้งบอกเรือได้ไป
ฮะ
ก็ครับ เรือได้ไป
บ่
เรือปีกาย แล้วโอเค
โมแมนค่ะ นี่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 แม่นคันนี้แท้ๆนี่ มาแล้วนี่ หรือบ่แม่นนักท่องเที่ยวเขาหรือเปล่า VIP จะแม่นนักท่องเที่ยวนะคะ ทางเข้าไปข้างในที่รถแล่นไปนั่นมันจะเป็นแกงตะนะนะคะ โอ้ยบ่แม่นแกงตะนะบ่ผิดแกงสะพือนะคะ พี่น้อง สิแม่รถอันคันนี้ไปเที่ยวแกงสะพือนะคะ ยามนี้แกงสะพือก็สิน้ำเต็มเนาะ มีแต่ของอันของกินของขายนะคะ นี่ เห็นบ่รถเที่ยวเขาเจ้าสิไปแกงสะพือนะคะ เข้าไปข้างในนู้นมันมีที่ถ่ายรูปอยู่แต่ว่าโบไม่ได้เข้าไปเนาะ น้ำมันเต็มอยู่ น้ำมันเต็มอันนี้ มันบ่เห็นแก่งนะคะ ไปซื้อแต่ของ
เอาเลยไปทางไหนใหญ่
เฮาก็มานั่งท่า
เส้นทางก็จะเคยลงที่นี่ทอดมาแต่ใจ
เฮา
แก้มกลางตัว
เออ เฮามานั่งท่านะคะพี่น้อง ลมแบบแฮง ลมดีคักเอา ผู้ลมแนวนี้หลับเด้
อยู่ได้มันสบาย
แล้วเฮาสิ ท่า รถอีกนะคะ นั่งอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ได้
มาแล้วนะคะ น่าจะเป็นรถตู้คันนี้เนาะทุกคน เราก็จะไปสตาร์ทรถรอนะคะ อ๋อ เขามาฝั่งนู้นนี่หว่า ยาย มาแล้ว ฮายเนี่ย ป้าเรา ขึ้นได้บ่ นั่นน่ะฟังทางพุ่น
โอ้ย
แตกนะมึง
สักกระเบือเรือรบปะ
ไปคือรถขึ้นทางพุ่นเด้อทางนี้มีใคร ไปค่ะ กว่าสิเสด็จได้นะคะ โอ้ยมันเป็นแคบอีนางงาม
บักสาธิต
ว่า
บ่
โบมึงสิ่งในเด้อกูหิวข้าวกูเมื่อย
เออ
พูนนะความเฮา
นี่บอกขนมไผนี่
กินโลด
อันนะไม่เกิดสัญญองพร้อม
จากกรุงเทพมาถามหากิน ขนมน้ำสุรินทร์เลยเนาะ
ไปอัน
รอนานไหมจ๊ะ
ตำบักหุ่งให้กินได้เด้อ นานมาก อยากสิบอก
ไผจะไผให้ตาให้ไผต่ำ
มาแล้วค่ะ ทุกคน
โยงบ่ได้
พร้อมแล้วนะคะ พร้อมกันแล้วนะคะทุกคน ไม่ มาแรกนะคะ จะมาพอกันนะคะ ในเวอร์ชัน สาวขี้เหล่านะคะ <laughs> เรารอลุ้นหวยก่อนนะคะทุกคนส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบ สายลุยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย